สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนสมการตรีโกณมิติกันนะคะ เนื่องจากฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ยไม่ได้เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1เพราะฉะนั้นค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของจำนวนหรือมุมใดๆอาจจะซ้ำกันได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากวงกลม1หน่วย มันจะวนนะคะ วนวน เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดค่าที่ซ้ำกันได้ ดังนั้นเวลาที่เราหาคำตอบของสมการเนาะ ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดขอบเขตให้คำตอบที่ได้เนี่ยควรจะอยู่ในรูปทั่วไป เพราะว่ามันมีหลายคำตอบนั่นเอง เวลาที่เราพิจารณาคำตอบของสมการของฟังก์ชันตรีโกณมิตินี้เราก็ดู ใน4 ควอดรันต์เนาะ ถ้าตกอยู่ในควอดรันต์ที่1เราก็ตอบเป็นเซตาเลย ถ้าอยู่ในควอดรันต์ที่2เราก็จะตอบเป็นพายลบเซตาหรือ180องศาลบเซตานะคะ ถ้าอยู่ในควอดรันต์ที่3ก็จะใช้พายบวกเซตาหรือ180องศาบวกเซตาเนาะ แล้วก็ควอดรันต์ที่4 2พายลบเซตาหรือ360ลบเซตานั่นเอง ตัวอย่างที่1นะคะ ข้อ1 cos x เท่ากับเศษ1ส่วน2ข้อนี้ตัวแปรก็คือตัว x นะคะ ตัวแปรก็คือตัว x ตัว x ก็คือมุมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าค่า x ของเราควรจะเป็นเท่าไหร่ ที่ทำให้ค่า cos เท่ากับเศษ1ส่วน2แล้วก็บอกเงื่อนไขมาข้างๆค่ะว่า x เนี่ย เป็นค่าที่อยู่ระหว่าง0ถึงพายส่วน2เพราะฉะนั้นก็พิจารณาแค่ ควอดรันต์ที่1เท่านั้น นะคะ พิจารณาแค่ควอดรันต์ที่1เท่านั้น จาก cos x เท่ากับเศษ1ส่วน2เราจะได้ cos อะไรบ้างที่เท่ากับเศษ1ส่วน2คะ cos พายส่วน3ใช่ไหมคะ เท่ากับเศษ1ส่วน2และเราพิจารณาแค่ควอดรันต์ที่1ควอดรันต์เดียว ดังนั้น x ของเราก็เลยเท่ากับ พายส่วน3โอเคไหมคะ จบข้อที่1นะ ข้อ1มีแค่คำตอบเดียวง่ายๆ ตอบแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อ2กำหนดไซน์เซตาเท่ากับ1ส่วน2แต่ข้อนี้ต่างจากข้อ1นะคะ เมื่อกี้เขาบอกขอบเขตบอกช่วงคำตอบมาว่าอยู่ในควอดรันต์ที่1แต่ข้อนี้ไม่ได้บอก ข้อนี้ไม่บอกขอบเขต เพราะฉะนั้นถ้าไม่บอกขอบเขตคือต้องตอบในรูปทั่วไป เรามาดูกันเลยค่ะ ไซน์เซตาเท่ากับเศษ1ส่วน2เราจะได้ ไซน์อะไรบ้างที่เท่ากับเศษ1ส่วน2คะ ค่าปกติที่เรารู้ ถ้าค่าไซน์เป็น1ส่วน2หมายความว่าค่าไซน์เป็นบวก ก็จะตกอยู่ในควอดรันต์ที่1กับควอดรันต์ที่2ถูกไหมคะ ถ้าควอดรันต์ที่1ให้ตอบเซตาเลย ไซน์อะไรได้1ส่วน2ก็คือไซน์พายส่วน6เท่ากับ1ส่วน2แสดงว่าเซตาคือพายส่วน6และถ้าเกิดไปตกในควอดรันต์ที่2ใช้อะไรคะ พายลบพายส่วน 6 เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ5พายส่วน 6 เราก็จะได้ไซน์5พายส่วน 6 เท่ากับ1ส่วน2ด้วยเหมือนกัน โอเคไหม เราได้คำตอบ2ค่านะ เพราะฉะนั้นใน1รอบเนี่ย ใน1รอบ ของการวนวงกลม1หน่วย1รอบ เราจะได้ค่าเซตาออกมาคือพายส่วน6กับ5พายส่วน6ได้ค่าไซน์เป็น1ส่วน2แต่ทีนี้การวน1รอบได้2ค่า มันสามารถที่จะวนต่อไปอีกรอบที่2รอบที่3รอบที่4เรื่อยๆถูกไหมคะ เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปทั่วไป เนื่องจากไซน์ 2n พายค่ะ และบวกพายส่วน6ตัวนี้เท่ากับไซน์พายส่วน6นะ และไซน์ 2n พายบวก5พายส่วน6ตัวนี้มันก็เท่ากับไซน์5พายส่วน6นะ ต่างเท่ากับเศษ1ส่วน2ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าคำตอบเราจะตอบในรูปทั่วไปละ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม นี่ก็ n เป็นจำนวนเต็มนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ในรูปของดังนั้นเซตาเท่ากับ 2n พายบวกพายส่วน6และ 2n พายบวก5พายส่วน6เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม ก็จะตอบแบบนี้นะคะ ข้อ 2 สรุปนะ ถ้าเขาไม่ได้กำหนดให้ขอบเขตมานะคะ เราจะตอบในรูปทั่วไปก็คือ 2n พายแล้วก็บวกเซตาที่เราหาได้ ถ้าเซตาเราหาได้แค่ค่าเดียวคำตอบก็จะเป็น 2n พายบวกค่าเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเซตาเราหาได้หลายคำตอบ อย่างข้อนี้ได้ 2 คำตอบนะคะ เราก็จะ 2n พายบวก5พายส่วน6กับ 2n พายบวกพายส่วน6ถ้ามากกว่านั้นก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกเนาะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อ 3 โจทย์ให้2ไซน์กำลัง2เซตาบวก3คอสเซตาลบ3เท่ากับ0ตัวแปรของเราในที่นี้ก็คือตัวเซตานั่นเองนะคะ แต่ว่าฟังก์ชันของเราจะมีไซน์เซตากับคอสเซตาถือว่าเป็นค่าฟังก์ชันคนละตัวกัน ลักษณะโจทย์การแก้สมการข้อนี้เราต้องพยายามเปลี่ยนรูปให้เป็นฟังก์ชันตัวเดียวกันซะก่อนนะคะ เปลี่ยนรูปให้เป็นฟังก์ชันตัวเดียวกันอย่างนี้มีไซน์กับคอสหนูก็อาจจะต้องเปลี่ยนให้เป็นไซน์ทั้งคู่ หรือเปลี่ยนเป็นคอสทั้งคู่นะคะ เราจะไปเปลี่ยนตัวไหนดี เราก็มาดูก่อนว่า จากที่เรารู้เนี่ย ถ้าเป็นไซน์กำลังสอง มันสามารถเปลี่ยนรูปได้ ถูกไหมคะ เป็น 1 ลบ cos กำลัง2เซตา แต่ถ้าเกิด cos เซตาเราจะเปลี่ยนรูปเป็นอะไร ตัวนี้ ยังไม่มีเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอะไร เป็นตัวอื่นได้บ้าง แสดงว่าเราก็ควรจะเปลี่ยนไซน์กำลังสองให้เป็น cos นะคะ เพราะฉะนั้นตรงไหนมีไซน์กำลังสองเปลี่ยนเป็น 1 ลบ cos บรรทัดต่อมาเราก็จะได้เป็น 2 คูณอยู่กับ 1 ลบ cos กำลังสองเซตา บวก เหมือนเดิมนะ จากนั้นเราก็จัดรูปหน่อยนะคะ เป็น 2 ลบ 2 cos กำลังสองเซตาบวก 3 cos เซตาลบ 3 เท่ากับ 0ตัวเลขกับตัวเลขเอามารวมกัน ได้ลบ2 cos กำลังสองเซตาบวก 3 cos เซตาลบ2ลบ3ก็ได้ลบ1จากนั้นไอ้ cos กำลังสองหน้า cos มันคือลบ2เพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนเป็น 2 โดยการนำลบ1คูณตลอดสมการ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอมาอยู่ในรูปนี้แล้วเนี่ย วิธีการก็คือให้นักเรียนมอง cos เซตาเป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่ทำให้เราคิดง่าย ครูกำหนดให้สมมุติว่ามันเป็น x กันแล้วกันนะคะ สมมุติว่ามันเป็น x เพราะฉะนั้นไอ้ตัว2 cos กำลัง2เซตาครูจะเปลี่ยนเป็น 2x กำลัง2นะคะ2 cos กำลัง2เซตาครูเปลี่ยนเป็น 2x กำลัง2ต่อไปลบ 3x แล้วก็บวก 1 เท่ากับ0น่ะ อันนี้ครูเอามาเปลี่ยนในกระดาษทดเนาะ พอเปลี่ยน cos เซตาเป็นตัว x แล้วหน้าตามันจะกลายเป็นแบบนี้ มันทำให้นักเรียนแก้สมการได้ง่ายขึ้นนะ พอมาอยู่ในรูปนี้แล้วเนี่ย ขั้นตอนการแก้สมการถัดไปก็คือการแยก factor แยกเป็น2วงเล็บใช่ไหมคะ ก็ได้ 2x กับ x แล้วก็ ลบ1กับลบ1นะคะ เราได้ตัวนี้แล้วเราก็ย้อนกลับไปแทนข้างบน ในโจทย์ก็จะเป็น 2x คือ cos เซตา นะคะลบ1คูณอยู่กับ cos เซตา ลบ1เท่ากับ0นะคะ อันนี้คือแทนย้อนกลับขึ้นไปข้างบนนะคะ ที่โจทย์เหมือนเดิม จากนั้นเราทำอะไรต่อจากบรรทัดนี้ ปกติกลับมาที่กระดาษทดนะคะ เราจะได้จากบรรทัดนี้เราจะได้ 2x ลบ1เท่ากับ0หรือ x ลบ1เท่ากับ0แล้วนักเรียนก็หาค่า x ต่อใช่ไหมคะ นักเรียนก็หาค่า x ต่อ เพราะฉะนั้นทำนองเดียวกันเลยย้อนกลับไปที่โจทย์ของเราแค่เปลี่ยนตัว x เป็น cos เท่านั้นเองนะคะ เราจะได้2 cos เซตาลบ1เท่ากับ0หรือ cos เซตาลบ1เท่ากับ0เพราะฉะนั้น cos เซตาเท่ากับ1ส่วน2 cos เซตาเท่ากับ1ข้อนี้กำหนดขอบเขตมาใช่ไหมคะ กำหนดขอบเขตมานี่ไง เซตาอยู่ระหว่าง0ถึง360องศา เพราะฉะนั้นเราก็มาพิจารณาเซตาของเรา cos เท่ากับเศษ1ส่วน2ค่า cos เป็นบวกเพราะฉะนั้นอยู่ใน quadrant ที่1หรือ quadrant ที่4ถ้า quadrant ที่1ตอบเซตาถ้า quadrant ที่4ตอบ2พายขอโทษข้อนี้เป็นมุมองศานะคะก็จะเป็น360ลบเซตา โอเคไหม cos อะไรได้เศษ1ส่วน2ก็คือมุม60นั่นเองและ360ลบ60ก็คือมุม300นั่นเอง ต่อไป cos อะไรได้1 cos ที่ได้1คือต้องอยู่บนแกนถูกไหมคะ cos คือค่าของ x เพราะนั้น x เท่ากับ1เนี่ยก็จะอยู่ที่แกน x ฝั่งบวกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนั้นมีขนาดของมุมเป็น0องศา หรือ วนไปอีกรอบหนึ่งก็ได้360องศาก็ได้เพราะเงื่อนไขของเราเนี่ยเซตา มากกว่าหรือเท่ากับ0องศาแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ360องศาเพราะนั้นเป็น0กับ360ได้ สรุปคำตอบเซตาของเราข้อนี้ก็จะมีคำตอบอยู่ทั้งหมด4คำตอบนะคะ0องศา60องศา300องศาแล้วก็360องศา เรียบร้อยได้4คำตอบ หรือถ้าเกิดว่าโจทย์ให้ตอบเป็นเซตคำตอบนักเรียนก็ใส่เซตครอบเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะชั้นนอกสุดก็ใส่เซตครอบเข้าไป ไปกันต่อได้3ตัวอย่างละ ต่อไปตัวอย่างที่4นะคะ กำหนดแทน x เท่ากับ1แทน x เท่ากับ1เราก็รู้เลยว่าแทน x เท่ากับ1เนี่ยมีมุมอะไรบ้างที่ทำให้แทนเท่ากับ1และแทนเท่ากับ1จะอยู่ควอดรันที่1กับควอดรันที่3นะคะ ถ้าควอดรันที่1ตอบเซตาตอบอะไรคะแทนอะไรได้1แทนพายส่วน4แทนพายส่วน4เท่ากับ1มีอีกไหม มีแทนอะไรคะ ถ้าควอดรันที่3นี่ต้องเป็นพายบวกเซตาเนาะก็คือพายบวกพายส่วน4 5พายส่วน4เท่ากับ1มี2คำตอบ พายส่วน4กับ5พายส่วน4แต่ข้อนี้นั้นไม่ได้กำหนดช่วงมาเพราะฉะนั้น เราจะได้คำตอบที่อยู่ในรูปทั่วไปนะคะ x ของเราก็จะเท่ากับ 2n พายบวกพายส่วน4และ 2n พายบวก5พายส่วน4เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม โอเคไหม ได้คำตอบเรียบร้อย ต่อไปข้อ 5 ให้ไซน์เซตาบวกคอสเซตาเท่ากับ 1 ตรงเนี้ย ค่าไซน์กับค่าคอสบวกกันเป็น 1 นักเรียนก็ต้องรู้ละว่า มันก็ต้องเป็น 0 1 1 0 แน่นอน เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่บนแกนนะคะ 10 อยู่ที่แกน x ฝั่งบวก แล้วก็ 0 1 อยู่ที่แกน y ฝั่งข้างบน เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบออกมาเป็นเซตาเป็นอะไรคะ ถ้าแกน x นี่เซตาเป็น 0 ถูกไหม แล้วถ้าเกิดแกน y ล่ะเซตาเป็นอะไร พายส่วน 2 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะมี 0 กับพายส่วน 2 ไม่ได้กำหนดขอบเขตมา ไม่ได้กำหนดขอบเขตมา เพราะฉะนั้นก็ตอบในรูปทั่วไป ดังนั้น เซตาของเราก็เท่ากับ 2n พายบวก 0 เพราะฉะนั้นไม่ใส่นะคะ และ 2n พายบวกพายส่วน 2 เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มเราก็จะตอบแบบนี้ ข้อที่ 5 เรียบร้อย ไปต่อเลยค่ะ แบบฝึกหัดในชีตนะคะ ครูยกมาให้ เขาบอกว่าโจทย์นะคะ จงแก้สมการเมื่อเซตาอยู่ระหว่าง 0 นะคะ เซตาเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ2พาย เพราะฉะนั้นกำหนดขอบเขตมาให้คำตอบนักเรียนต้องหาเป็นคำตอบเลยนะ ข้อที่ 1 2 คอสกำลัง2เซตาบวกคอสเซตาเท่ากับ 0 ข้อ 1 เนี้ยเขาให้ ฟังก์ชันคอสมาทั้ง 2 ตัว เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องเปลี่ยน เพียงแต่ว่าเราต้องจัดรูปให้ได้นะคะ ในที่นี้เราจะจัดรูปยังไง จะแยกเป็น 2 วงเล็บก็ไม่ได้ เพราะเรามีแค่ 2 ตัวบวกกัน แล้วก็เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นก็พยายามดึงตัวร่วมกันละกัน ตัวร่วมที่มันมีอยู่ จากที่เราเห็นนี้สิ่งที่เป็นตัวร่วมก็คือ cos เซตานะคะ เป็นตัวร่วม ดึงออกมานอกวงเล็บ ด้านในตัวแรกก็จะเหลือ2 cos เซตาบวก ด้านหลังก็จะเหลือ 1 เท่ากับ 0พอเราแยกออกมาเป็น 2 ตัวแบบนี้แล้ว เราก็จับให้ตัวหน้าเนี่ย cos เซตาเท่ากับ 0 หรือในวงเล็บค่ะ2 cos เซตาบวก 1 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นเซตาเท่ากับอะไร cos อะไรได้0 cos 90 cos 90คือพายส่วน2ใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรอีก ที่มันได้0นะคะ3พายส่วน2ใช่แล้ว มาอีกฝั่งหนึ่งcos เซตาก็จะเท่ากับลบ1ส่วน2 cos อะไรที่เป็นลบ1ส่วน2ก็ต้องอยู่ quadrant ที่2กับ quadrant ที่3ใช่ไหมคะ ค่า cos ติดลบ cos อะไรได้1ส่วน2ปกติก่อน1ส่วน2ธรรมดานี่คือ cos พายส่วน3ใช่ไหมคะ มุม60พายส่วน3เพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่ใน quadrant ที่2ก็จะได้2พายส่วน3ถ้าอยู่ใน quadrant ที่3ก็จะได้5พายส่วน3อ้าวครูเขียนผิดขอโทษ ต้องเป็นอะไรนะ4พายส่วน3นะคะ สรุปคำตอบดังนั้นเซตาของเราก็เท่ากับพายส่วน2 2พายส่วน3 4พายส่วน3และ3พายส่วน2นะคะก็จะมี4คำตอบแบบนี้ ตามที่โจทย์กำหนดมาเนาะเซตาอยู่ระหว่าง0ถึง2พายเราก็จะได้คำตอบออกมาเลยนะคะ ต่อไปข้อ2 2ไซน์กำลัง2เซตาลบไซน์เซตาลบ1เท่ากับ0ข้อนี้มี3ตัวนะคะแล้วก็เป็นฟังก์ชันไซน์ด้วยเพราะฉะนั้นแยก2วงเล็บค่ะ แยก2วงเล็บ วงเล็บแรกถ้าใครมองไม่ออกในกระดาษทดก่อนได้นะ 2x กำลัง2ลบ x ลบ1เท่ากับ0ใครแยกไม่ได้แยกในกระดาษทดก่อนเลย ได้อะไร ได้ 2x กับ x นะคะ แล้วข้างในล่ะจะเป็นอะไร บวก1ลบ1นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปใส่ในโจทย์นะคะก็จะได้เป็น2ไซน์เซตา บวก1แล้วก็ไซน์เซตา ลบ1โอเคจากนั้นแยกเป็น2ฝั่ง2ไซน์เซตาบวก1เท่ากับ0และ หรือ ไซน์เซตาลบ1เท่ากับ0ตัวแรกก็จะได้ไซน์เซตาเท่ากับลบ1ส่วน2ตัวที่2ก็ได้ไซน์เซตาเท่ากับ1ไซน์เป็นลบ1ส่วน2อยู่ตรงไหนอะลบ1ส่วน2ก็อยู่ quadrant ที่3กับ quadrant ที่4ถ้าไซน์ปกติ ที่เป็น1ส่วน2นี่คือพายส่วน6ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ควอดรันที่3คือพายบวกพายส่วน6ได้7พายส่วน6ถ้าอยู่ควอดรันที่4คือ2พายลบพายส่วน6ก็ได้11พายส่วน6โอเค ได้ออกมาฝั่งหนึ่งละ ต่อไปอีกข้างหนึ่งไซน์เท่ากับไซน์เซตาเท่ากับ1เพราะนั้นค่าไซน์คือค่าของ y ถ้าเป็น1ก็คืออยู่ที่พายส่วน2นะคะเซตาตัวนี้ก็จะเป็นพายส่วน2สรุปคำตอบดังนั้นเซตาเท่ากับพายส่วน2 7พายส่วน6แล้วก็11พายส่วน6นะคะถ้าโจทย์ให้ตอบเป็นเซตคำตอบก็ใส่เซตครอบเข้าไปเรื่องของสมการตรีโกณมิติก็ประมาณนี้นะคะก็คือเป็นการจัดรูปนะคะเป็นการคิดค่าตัวแปรออกมาในที่นี้ของเราก็จะเป็นตัวแปรที่เป็นมุมเป็นเซตาอะไรประมาณนี้นะคะโอเคจบเรื่องสมการตรีโกณมิติไว้เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ